ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุดเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ในโลก,กเกษตรกรรมชาวไร่มั่นใจคูโบตาเ<อด>ตรียมงานอย่างแกรงปลูกไวประหยัดคนประหยัดแรง ดูแลได้มั่นใจผลผลิตมีคุณภาพเก็บเกี่ยวเต็มกำลังต้นทุนลดกำไรเพิ่มชาวไร่อ้อยมั่นข้าโพดพรอพิชิตงานไรยมั่นใจคูโบตา